ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผม YeaSayRuai อีกแล้วนะผมวันนี้ผมจะมาเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรโชว์กันนะครับทุกคนครับใช่ครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกมดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะผมนะซึ่งเป็นดาบพิฆาตอสูรเวอร์ชันทุนต่ำนะผมทุกคนครับโอเคครับจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะโอเคครับเข้าไปเลยครับโอ้โหทันจิโร่มาแล้วครับโอ้โหโอ้เซนอิซึโอ้สวัสดีเซนอิซึโอ้หลบเลยดิโอ้โหโอ้นะครับตอนนี้ผมเป็นเล่นมาทันจิโร่นะครับทุกคนนะครับโอ้โหโอ้วิ่งไปแล้วโอ้นี่ฟันฟันฟันเซนอิซึนี่ฟันฟันโอ้โหโอ้เซนอิซึโอ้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 ใจเย็นทันจิโร่โอ้โหฉันไม่รอนายหรอกนะโอ้ฉันฟันเลยเนี่ยฟันฟันนี่ฟันโอ้โหฟันเฮ้ยนี่พยายามหนีนะเนี่ยโอ้เหมือนกำลังเกยตื้นเลยสักอย่างโอ้โหนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่ฟันฟันคือนี่ฟันฟันโอ้โหโอ้ปราณปราณปล่อยปราณนี่ยูกิโอยูกิโอโอ้โหนี่โอ้โหเซอิสึกองแล้วเซอิสึลงไปก่อนแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้ทันจิโร่โอ้โหนี่อยู่ในการฝึกแล้วเนี่ยโอ้โหกระเด็นเลยโอ้โหโอ้เซอิสึโคตรเถื่อนโอ้โหเอาเพิ่งรู้สึกตัวโอ้โหโอ้กระบวนท่าอะไรกันเนี่ยโอ้โหเซอิสึโอ้รุนแรงจริงๆอ่ะโอ้โหโอ้หลบหลบหลบโอ้ โอ้เซอิสึเซอิสึที่มึงแอคอย่างเดียวเลยจะไปเนี่ยโอ้โหนี่นี่ฟันฟันฟันนี่ฟันฟันฟันนี่ข้อหาแอคนี่นี่นี่เอาไปกินนี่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 โอ้ฟันฟันหน้าฟันหน้านี่ฟันหน้า เออเอาไปกินเป็นไงโอ้โหโอ้นี่ฟันครับ โอ้รำเป็นน้ำออกมาเลยเนี่ยโอ้โห โอ้ยเดี๋ยวทำไมเฮ้ยทำไมเลือดมันลดแล้วเนี่ยโอ้โหวิ่งแบบนารูโตะโอ้ไปแล้วโอ้ลาก่อนนะเซอิสึโอ้โหโอ้เซอิสึแม่งเอาจริงแล้วโอ้โอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหไอ้ลูกเขยเอ้ยใจเย็นใจเย็นนี่ฟันแม่งเลยเออมึงอยากได้น้องกูไม่ใช่เหรอไอ้เชี่ยมึงใจเย็นสิเอ้ยเอ้ยมึงใจเย็นโอ้กูพี่เขยมึงนะเฮ้ยกูตายเออเออทันจิโร่ตายเลยอ่ะเฮ้ยโอ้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 ตายแบบโคตรหนังอินเดียเลยอ่ะเฮ้ยต่อไปก็จะเป็นเกมอันที่2ของเรานะชื่อเซนอิสึโอนิเฟนอะไรไม่รู้นะโอเคน่าจะเป็นเกมฆ่ายักษ์นะโอนิแปลว่ายักษ์ยังไงล่ะเออภาษาญี่ปุ่นนะนี่โอเคเข้าไปแล้วนี่ชื่ออะไรเนี่ยโอ้โหนี่น่าจะเป็นแมนชั่นนะเออแมนชั่นนี่โอเคมันจะมีตัวให้เลือกนะผมจะเล่นตัวไหนดีนะโอ้มันมีหลายตัวแล้วกันนะโอ้โหเหลือเกินโอ้โหแล้วกันอะไรเนี่ยอันนี้เล่นชิโนบุจังแล้วกันนี่อันนี้มาแล้วนี่ชิโนบุจังมาแล้วโอ้ปลานมะเร็งอ่ะโอ้โหอันนี้คูจันโอ้ยคูจินกี่อยู่คูจันโอ้โหอันนี้ฟันฟันฟันนี่อ๋อแหลกแหลกแหลกเออนี่ไม่เป็นไรนี่ครับสมจริงมากนะครับอสูรนะครับทุกคนครับโอ้โหนี่ฟันครับฟันครับ
โอ้
ฟันฟันนะโอเคนี่ฟันเลยเนี่ยโอ้โหโอ้โหมาแล้ว โอ้ฟันฟันเรียงตัวเลยอ่ะโอ้โหไม่ต้องห่วงนะเจ๊หนูเดี๋ยวพี่จะใช้พิษปกป้องหนูเองนี่ <laughs> เป็นคำที่เยี่ยมมากใช้พิษปกป้องหนูเองก็ไม่ต้องห่วงนี่พี่บินแล้วเนี่ยพี่บินเป็นผีเสื้อเลยไอ้น้องนี่นี่ฟื้บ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 นี่เก็บเรียงตัวเลยเห็นป่ะน้องนี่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 โอ้โหโอ้โหสุดยอดไปเลยอ่ะโอ้โหน้องคงจะชมพี่ว่าโอ้สุดยอดไปเลยครับพี่ อันนี้ภาคเองอันนี้ภาคเองอันนี้นี่บินบินบินอันนี้บินบินบินนี่ตัดหัวนี่เจียหัวให้หมดเลยเนี่ยเจียหัวนี่นี่เอาไปกินนี่เจียหัวเรียงตัวเลยนี่นี่นี่เจีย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 หัวนี่เจียโอ้โหตัดเหมือนไททันเลยโอ้นี่นี่นี่ตัดตัดตัดนี่ตัดเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไร strength เนี่ยรู้สึกแปลกประหลาดอย่างนั้นเหรอเออฉันสัมผัสได้ถึงพลังงานบางๆเอ้ยไม่ใช่พลังแปลกๆเหรอประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้อะไรแปลกๆประมาณนี้โอเคอุ้ยมันมาแล้วอุ้ยว่าแล้วเชียวโอ้ลุยเลยชิโนบุจังอุ้ยอุ้ยนี่มาแล้ว มาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยห้องเอียงห้องเอียงเอ้ยนี่มันเคยเป็นอสูรข้างขึ้นมาก่อนใช่ไหมล่ะเอ้ยหรือข้างแรมไม่รู้จำไม่ได้เอออันนี้ตัวภาคแรกเลยเออนี่โอ้โหเอาพิษไปแดกซะนี่ตายซะอ๋อตายแล้วเฮ้ยตายแล้วอุ้ยชนะแล้วเย้ โอ้ตายเฉยเลยอ่ะโอ้อสูรโดนอสูรเลเวลกากแค่เฉยเลยอ่ะ โอเคนะครับทุกคนต่อไปผมก็จะไปเล่นด่านรถไฟนะครับทุกคนนะครับน่าจะเป็นด่านที่ว่ามันอยู่ในดูมูวี่นะครับทุกคนนะนี่นะครับนี่เลื่อนเลยเลื่อนนี่ผมจะเล่นด่านนี้ก่อนนะครับทุกคนไอด่านนั้นเดี๋ยวค่อยเล่นนะโอเคครับโอ้เริ่มเล่นกันเลยดีกว่า Infinity Terrain โอ้เหมือน Infinity Gauntlet หรือเปล่านะอันไหนเนี่ยโอ้เล่นเซอิสึนี่โอเคมาแล้วฟูบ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 โอ้โหเซอิสึนี่มาแล้วโอ้โหโอ้ฉากปกป้องเนซุโกะโคตรเท่เลยพี่โอ้โหโอ้แต่เนซุโกะอยู่ไหนอะพี่โอ้นี่ฟันโอ้ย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 โดนอยู่ในฝันร้ายครับทุกคนครับโอ้ตอนนี้เราอยู่ในฝันเมื่อกี้นี่ฟันฟันฟันนี่ในฝันก็อันตรายมากนี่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 ฟันฟันฟันนี่โอ้ต้องระวังไอ้ตัวนี้นี่นี่โอ้นี่ฟันฟันเลยฟันโอ้นี่อะไรเนี่ยโอ้รู้สึกไม่ดีเลยพอไอ้แท่งอย่างเงี้ย <laughs> โอ้มันแปลกๆก็ไม่รู้อ่ะโอ้อย่าให้มันพันเราได้มันจะอันตรายมากๆหลบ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  <laughs> ทำให้ฉันนึกถึงอะไรบางอย่างที่มันแปลกๆไงอ่ะอันเนี้ยเหมือนไอ้พวกเถาวัลย์เลยอ่ะโอ้รู้สึกหวาดกลัวไปเลยอ่ะนี่อ๋อนี่ไงเจอแล้วนี่ไอ้ตัวนี้ไงที่มันชอบแบบว่า ที่มันชอบพูดอย่างนี้ ประมาณนี้ <laughs> นี่มาแล้วโอ้ยตัวเดอะบูวี่เนี่ยโคตรเคเลยอ่ะโอ้ยตายโอ้ยโดนลูกตามันฆ่าไม่เป็นไรเนซึโกะเดี๋ยวพี่จะปกป้องน้องเองไม่ต้องห่วงครั้งนี้ปกติผมจะเล่นพวกเซอิสึนะด่านนี้แต่ผมขอเล่นเป็นแบบทันจิโร่แล้วกันแบบพี่ปกป้องน้องอะไรประมาณนี้เนซึโกะเป็นไงอ่ะเนซึโกะเดี๋ยวพี่จะปกป้องเองนี่ฟันหัวนี่ฟันหัวอสูรแมงมุมอย่าให้มันกัดนะเดี๋ยวจะเป็นสไปเดอร์แมนแบบพวกมันน่ะหัวจะโล้นแบบนี้เลยอ่ะแบบผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ฟันฟันฟันเนี่ยฟันเลยเนี่ยฟันนี่โอ้โหเรียงตัวเลยอ่ะฟัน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 เอาฟันฟันให้หมดเลยฟันฟันอ่ะโอ้มาดีครับโอ้นี่ฟันเลยครับโอ้โหโอ้โหโคตรหล่ออ่ะพี่โอ้โหโอ้โหพี่ทันจิโร่โคตรหล่อเลยครับพี่โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่โอ้โหนี่ครับฟันเลยครับโอ้ยโอ้ยไปแล้วครับโอ้โหบินเลยครับ โอ้โหฟันเรียงเลยครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยฟัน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 โอ้ยโอ้ยสุดยอดไปเลย โอ้ยจะตายจะตายโอ้พี่อุตส่าห์แอคให้น้องดูตั้งนานนะโทษทีนะน้องโอ้นี่พี่เอาจริงแล้วอ่ะโอ้นี่เดี๋ยวพี่จะไปถึงบอสได้ดูนะแต่พี่ฆ่าบอสไม่ได้เลยสักตัว ฆ่าได้ตัวเดียวเองในด่านแรกย้ายเอ้ยนี่เอาไปเอาไปโอ้โหนี่โอ้มีแต่ไอ้พวกแมงมุมทั้งนั้นเลยไอ้พวกแมงมุม เนี่ยอะไรเนี่ยฉันสัมผัสได้ถึงอะไรแปลกๆอีกแล้วนะโอ้ Strange โอ้อยากได้ Doctor Strange help me please โอ้โอเคนั่นเลยนั่นนะโอ้ยังไม่มีอะไรใช่ไหมโอ้ปกป้องน้องโอ้ยมันโผล่มาข้างหลังมันหนังผีเลยโอ้นี่ฟันโอ้โหโอ้ตกใจหมดโอ้โหเป็นการตกใจที่แบบ ไอ้นี่ชื่อหลุยใช่ไหมหลุยมาเนี่ยไอ้เหี้ยนี่เอาไปเด็กนี่หลุยนี่เอาไปกินฉันจะไม่เรียกกันว่าหลุยเอาเดสโกจุดๆทำไมอ่ะพี่อะไรช่วยน้องอยู่พี่ไม่ได้เล่นนี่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 เอาไปกินเอาไปกินนี่เอาไปกินนี่นี่อย่ามาทำน้องกูเอาไปแดกนี่นี่นี่หยุดทำน้องกูเอาตัวแดงเลยเนี่ยมันจะเปิดลากสุดยอดแล้ว โอ้ตายอีกแล้ว
โอเคนะครับทุกคนจริงๆผมเล่นผ่านมาเลยนะครับทุกคนในด่านพวกนั้นนะฮะอันนี้ครับคือด่านสุดท้ายจริงๆนะอันนี้คือยากจริงๆนะทุกคนแต่ด่านพวกนั้นคือผมผ่านมาหมดแล้วนะนี่ครับมาแล้วนี่นะครับโอ้โหถ้าทุกคนเล่นด่านนี้ไม่ผ่านทุกคนก็คงจะไม่มาถึงด่านนี้นะครับทุกคนต้องกด easy เท่านั้นนี่นี่นี่โอ้โหโอ้มาแล้วนี่คือเมียของทันจิโร่คานาโอะจังเอาไปแดกโอ้แรงโคตรเยอะเลยอ่ะโอ้ทันจิโร่เองแห้งแน่โอ้ดูทรงแล้วแห้งแน่ๆไอ้ทันจิโร่ นี่บินเลยนี่โอ้ยอะไรเนี่ยฉันสัมผัสได้ถึงแปลกๆทำไมมันต้องสัมผัสแปลกๆอีกแล้ววะเนี่ยมันสัมผัสอื่นๆไม่ได้แล้วเหรอแปลกๆตลอดเลยเนี่ยเครียดเลยเนี่ยกูเครียดเลยเนี่ยกูนี่เครียดเลยโอ้นี่มาแล้วเนี่ยโอ้ย มาแล้ว โอ้ยใจเย็นๆฉันคือคานาโอะโอ้ดาบพิฆาตอสูรภาคใหม่มีคานาโอะเข้ามาแล้วตอนนี้นะครับ ไม่ใช่ครับมันอยู่ย่านเริงรมย์แล้วนะครับคานาโอะปกติต้องอยู่ตอนสุดท้ายสิอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะแต่ฉันมาเลยเห็นไหมมาก่อนกำหนดด้วย โอ้มาแล้วโอ้หลบหลบโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยโอ้ยถ้ามันตัวสีแดงเราห้ามเข้าใกล้มันนะครับทุกคนมันจะแบบว่ายังไงนะมันจะตีเราตายเลยนะครับทุกคนมันอันตรายมากมาแล้วนี่เรียกพี่เลยเหรออันนี้ฟ้องพี่เลยเหรอนี่นี่ขี้ฟ้องเหรอนี่นี่ตัดหัวเลยนี่ ทำไมตัดไม่ได้เนี่ยโอ้เดี๋ยวมันเรียกพี่มาแล้วเนี่ยนี่ตัดเลยนี่อันนี้ตัดเลยนี่ตัดโอ้โหโอ้โหเกือบตายโอ้โหเราเหลือสามเลือดกลัวอะไรมันล่ะอุ้ยตัวแดงเลยเยี่ยเยี่ยเยี่ยตัวแดงเลยอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วอุ้ยอุ้ยโหมันเรียกพวกมาโจมตีนั่นเฮ้ยมันเรียกพวกมาโจมตีนั่นชิบหายแล้วไม่ โอ้ไม่โอ้ปกป้องตัวเองได้แต่ปกป้องคนของตัวเองไม่ได้ชิบหายแล้ว